มียูทูบเบอร์สองอันแต่ ฮะ
น่ากินจังเลย
น่ากินไหม เสียงยูทูบเบอร์หน่อยถ่ายรูปจ้าพี่น้อง
ก็พี่น้อง
อืมพี่น้อง
อืม น้องมันมักน้อง น้อยพี่น้อง
กูซิมก่อนไหม พี่น้อง เป็นยังไงพี่น้อง หึ มันเป็นรสชาติยังไงจ้าพี่น้อง ส้มบ่ เอาอีกบ่พี่น้อง เอาไปไหนอ่ะ เอาเอา
อ่า
พี่น้อง
ก็มามิ
มาวันนี้ ราดลงไปปลาแดกน้ำปลาผงชูรสน้ำตาล
อื ม อยากกิน
อืม นู่นไงแม่เหลือไว้ให้นี่อยู่แบ่งไว้ให้อยู่นู่น เห็นไหมคะ
น่ากินจังเลย
น่ากินไหม
อืม
ทำไมน่ากินจังเลย
ไม่มีกินไหม
จริงสิ
ไม่มีน่ากินไหม
นี่อยู่กินไหม
กิน ก็กินด้วย
จริงเหรอ
อืม แล้วก็มา
เอานี้อ่ะ
อืม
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 นี่ถ่ายเถอะ
อืม
มันเห็นตัวเองนี่ไง
อืม
ไม่เอาตัวเองเหรอ อืม
เอาแม่หมิง
เอาถ่ายสิถ่ายสิ โอ้พี่น้องสม อืม
กินส้มมันก็ส้มตั่วเนาะ
มาเบิ่งบรรยากาศดูจ้ะ
โอ้ย
อืมงามบ่ เอาถ่าย เอาหันมาพี่นะ
เบิ่งยูทูบเบอร์น้อย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อืม เอาไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>